ในห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล อาจไม่มีสิ่งใด ลี้ลับและซับซ้อนไปกว่าจักรวาลเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในกะโหลกศีรษะของเรา นั่นคือ สมอง อวัยวะเพียงไม่กี่กิโลกรัม ที่กุมบังเหียนความคิด ความรู้สึก ความทรงจำ และแม้กระทั่งตัวตนของเราเอาไว้ทั้งหมด ลองหลับตาลงช้าๆ และจินตนาการถึงมันดู ก้อนเนื้อสีเทาอมชมพู ที่อัดแน่นไปด้วยเซลล์ประสาทนับแสนล้านเซลล์ เชื่อมโยงกันด้วยเส้นใยที่ละเอียดอ่อนกว่าใยแมงมุม ถักทอ เป็นเครือข่ายอันซับซ้อนเกินกว่าจินตนาการใด ๆ นี่คือศูนย์บัญชาการที่เงียบงัน แต่ทรงอิทธิพลที่สุดในร่างกายของเรา ตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานนับพันปี มนุษย์เฝ้าพยายามไขปริศนาของสมอง ด้วยเครื่องมือที่เรียบง่ายที่สุด ด้วยความเชื่อที่ผิดเพี้ยนที่สุด ไปจนถึงยุคที่เทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้เรามองเห็นการทำงานภายใน ทุกก้าวย่างคือการเรียนรู้ คือการทำความเข้าใจ ว่าเราคือใคร และอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนเรา นี่คือเรื่องราวการเดินทางอันน่าทึ่ง การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ ความเข้าใจที่พลิกผัน และคำถามที่ยังคงไร้คำตอบ ในประวัติศาสตร์ของสมอง ขอเชิญคุณร่วมเดินทางไปพร้อมกัน ในห้วงแห่งความคิดอันลึกซึ้งนี้ ลองย้อนกลับไปในอดีตกาล ในโลกที่เต็มไปด้วยความเชื่อและความกลัว เมื่อวิทยาศาสตร์ยังไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรม มนุษย์ในยุคนั้น มองร่างกายด้วยความเข้าใจที่จำกัดและมักเชื่อมโยงทุกสิ่ง เข้ากับพลังงานลี้ลับ จิตวิญญาณ และสิ่งเหนือธรรมชาติ ในอารยธรรมแรกเริ่มของโลก อย่างเช่นอียิปต์โบราณ ราว สามพัน ปี ก่อนคริสตกาล เมื่อมีการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของการทำมัมมี่ เพื่อเตรียมร่างกายสู่โลกหลังความตาย พวกเขาจะบรรจงนำอวัยวะภายในที่สำคัญออกมาจากร่างกาย เก็บรักษาไว้ในโถศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าโถคาโนปิก หรือ Canopic Jars ซึ่งบรรจุทั้ง ปอด ตับ ลำไส้ และกระเพาะ แต่มีอวัยวะหนึ่งที่ถูกปฏิบัติอย่างแตกต่างออกไปอย่างน่าประหลาดใจ มันคือสมอง อวัยวะที่แทบจะถูกทิ้งขว้าง บางครั้งก็ถูกบดทิ้งไป หรือถูกใช้ขอเกี่ยวเหล็ก คว้านออกมาจากโพรงจมูก เพื่อกำจัดทิ้งอย่างไม่แยแส คุณลองจินตนาการดูสิครับ ก้อนเนื้อที่ควบคุมทุกสิ่งในตัวเรา กลับถูกมองว่าไม่มีค่า ไร้ความสำคัญ ไม่มีแม้แต่โถพิเศษไว้บรรจุ เหตุผลก็คือ ชาวอียิปต์โบราณ เชื่ออย่างสุดใจว่า หัวใจต่างหากคือศูนย์กลางของความคิด อารมณ์ ความทรงจำ และเป็นที่สิงสถิตของจิตวิญญาณ ซึ่งจะถูกชั่งน้ำหนักในโลกหลังความตาย ในขณะที่สมองถูกเข้าใจว่าเป็นเพียงเครื่องทำความเย็น หรือก้อนไขมัน ที่มีหน้าที่เพียงอย่างเดียว คือระบายความร้อนออกจากหัวใจ ความเชื่อนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่อียิปต์โบราณเท่านั้น ในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ก็ยังคงยึดมั่นว่า หัวใจและตับ คือแหล่งกำเนิดของความคิดและอารมณ์ทั้งหมด กระทั่งในยุคกรีกโบราณ ที่ปรัชญาและวิทยาศาสตร์เริ่มเบ่งบาน อริสโตเติล ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่มีอิทธิพลต่อความคิดของโลกตะวันตกมานับพันปี ก็ยังยืนยันว่าหัวใจคือศูนย์รวมของวิญญาณ และความรู้สึกทั้งหมด ส่วนสมองนั้นยังคงมีหน้าที่เพียงระบายความร้อนจากหัวใจ เพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย แต่ท่ามกลางความเชื่อที่ฝังรากลึกนี้ ก็มีเสียงทักท้วงจากผู้ที่กล้าคิดต่าง บุคคลผู้นั้นคือฮิปโปเครติส บิดาแห่งการแพทย์ ผู้ที่เน้นการสังเกตอาการของผู้ป่วยอย่างละเอียดและเป็นระบบ ได้เขียนไว้ในงานของเขาว่า มนุษย์ควรจะรู้ว่า จากสมองเท่านั้นที่มาซึ่งความสุข ความปิติ เสียงหัวเราะ และความสนุกสนาน และจากสิ่งเดียวกันนี้ที่มาซึ่งความเศร้าโศกและความเจ็บปวด คำกล่าวนี้ช่างก้าวหน้าเกินกว่ายุคสมัยที่เขามีชีวิตอยู่ มันคือประกายแรกที่ชี้ว่า สมองคือแหล่งกำเนิดของทุกความรู้สึกและทุกความคิดของเรา แต่ถึงกระนั้น แนวคิดนี้ก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับในวงกว้างในทันที ความเชื่อเดิมๆยังคงทรงอิทธิพลและในยุคนั้น การพยายามรักษาสมองหรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับศีรษะ ก็ยังคงน่าสะพรึงกลัว และเต็มไปด้วยความลี้ลับ หลักฐานทางโบราณคดีทั่วโลกได้เผยให้เห็นถึงร่องรอยของการผ่าตัดสมองในยุคโบราณ หรือที่เรียกว่า trepanation คุณลองจินตนาการถึงภาพนั้นดูสิครับ ในยุคหินใหม่ เมื่อหลายพันปีก่อน ผู้คนใช้เครื่องมือที่ทำจากหินเหล็กไฟหรือกระดูกสัตว์ เจาะรูลงบนกะโหลกศีรษะของมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ การผ่าตัดนี้ไม่ได้ทำไปเพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์อย่างที่เรารู้จักในปัจจุบัน แต่ทำขึ้นด้วยความเชื่อว่า เป็นการปลดปล่อยวิญญาณชั่วร้าย หรือโรคภัยไข้เจ็บที่สิงอยู่ในศีรษะออกไป ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหัวเรื้อรัง หรืออาการชักอย่างลมบ้าหมู เชื่อกันว่าการเจาะรูจะเปิดทางให้สิ่งเลวร้ายเหล่านั้นหลุดออกไปได้ และสิ่งที่น่าทึ่งคือ จากหลักฐานบนโครงกระดูกที่ค้นพบ เราพบว่าหลายคนรอดชีวิตจากการผ่าตัด trepanation นี้ กะโหลกมีร่องรอยของการสมานตัว แสดงให้เห็นถึงความทนทานของร่างกายมนุษย์ หรืออาจเป็นเพียงความโชคดีของผู้ป่วย ทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นที่มนุษย์เริ่มตั้งคำถาม กับอวัยวะลึกลับในศีรษะ แม้จะเต็มไปด้วยความเข้าใจผิด ความเชื่อ และไสยศาสตร์ แต่มันก็คือก้าวแรกที่ค่อยๆ ปูทาง สู่การเดินทางอันยาวนาน เพื่อไขปริศนาสมอง ทีละนิด ทีละนิด เมื่อกาลเวลาผ่านไป ยุคแห่งความเชื่อเริ่มถอยห่าง และยุคแห่งการสำรวจด้วยวิทยาศาสตร์และเหตุผลก็เริ่มต้นขึ้น แสงแห่งความจริง เริ่มส่องลงมาอย่างอวัยวะที่ถูกเมินเฉย มานานนับพันปี มนุษย์เริ่มมองเข้าไปในร่างกายด้วยความอยากรู้ที่บริสุทธิ์ โดยเฉพาะในยุคที่สำคัญยิ่ง อย่างยุคฟื้นฟู ศิลปวิทยาหรือเรเนซองส์ราวศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นี่คือช่วงเวลาที่ศิลปะ วิทยาศาสตร์ และความคิดสร้างสรรค์เบ่งบานไปทั่วทวีปยุโรป นักวิทยาศาสตร์และศิลปินผู้เปี่ยมพรสวรรค์เริ่มหันมาสนใจกายวิภาคของมนุษย์อย่างจริงจัง เพื่อทำความเข้าใจร่างกายที่ซับซ้อนนี้ให้มากขึ้น ในห้วงเวลาแห่งความลับและความเสี่ยง อัจฉริยะผู้รอบรู้ อย่างเลโอนาร์โด ดาวินชี นอกจากจะเป็นศิลปินเอกผู้สร้างสรรค์ ผลงานอมตะแล้ว เขายังเป็นนักกายวิภาคศาสตร์ผู้ไม่หยุดนิ่ง ด้วยความกระหายในการเรียนรู้ ดาวินชีได้ทำการผ่าศพมนุษย์อย่างลับๆ บ่อยครั้งภายใต้ความมืดมิดของค่ำคืน เพื่อศึกษากายวิภาคของมนุษย์อย่างละเอียด รวมถึง สมอง ภาพวาดกายวิภาคของสมองที่เขาได้บันทึกไว้ แม้จะยังไม่สมบูรณ์และมีข้อผิดพลาดอยู่บ้าง ตามความรู้ในยุคนั้น แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามอันน่าทึ่ง ในการพยายามทำความเข้าใจโครงสร้างภายใน การที่เขาทุ่มเทอย่างลับๆ สะท้อนให้เห็นถึงอุปสรรคที่นักวิทยาศาสตร์ต้องเผชิญ ในยุคที่ข้อห้ามทางศาสนาและการเมืองยังคงเข้มงวด แต่ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งกายวิภาคศาสตร์สมัยใหม่อย่างแท้จริง คืออันเดรส เวซาลิอุส ในศตวรรษที่ สิบหก เวซาลิอุส กล้าหาญที่จะท้าทายความเชื่อที่ครอบงำ วงการแพทย์มานานนับพันปี ซึ่งอ้างอิงจากตำราของกาเลนแพทย์ชาวโรมัน ซึ่งมีข้อผิดพลาดมากมาย เพราะกาเลนศึกษาจากสัตว์ ไม่ใช่จากมนุษย์โดยตรง เวซาลิอุสได้ทำการผ่าศพมนุษย์ด้วยตัวเขาเองอย่างละเอียด ด้วยความแม่นยำและเที่ยงตรง เขาได้เขียนตำราอันยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่า De Humani Corporis Fabrica หรือว่าด้วยโครงสร้างของร่างกายมนุษย์ ตำราเล่มนี้ไม่ได้เป็นเพียงตำราแพทย์ แต่เป็นการปฏิวัติวงการ ด้วยภาพประกอบกายวิภาคของสมองที่สวยงาม และถูกต้องเป็นครั้งแรก ซึ่งช่วยล้มล้างความเชื่อผิดๆ ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน มันคือการปักหมุดที่สำคัญ ที่ทำให้การศึกษาเรื่องสมองก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ โดยอาศัยการสังเกตและหลักฐานจริง ไม่ใช่เพียงแค่การเชื่อตามกันมา จากนั้นก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ยุคที่ปรัชญาและวิทยาศาสตร์ เริ่มหลอมรวมกัน และคำถามเกี่ยวกับจิตใจ เริ่มเป็นรูปธรรมมากขึ้น เรเน เดสการ์ตนักปรัชญาผู้มีชื่อเสียง จากวลีอมตะ Cogito ergo sum ที่แปลว่า ฉันคิดฉันจึงมีอยู่ เดสการ์ตได้เสนอแนวคิดทวิภาคีนิยม หรือ dualism ที่แยกจิตใจหรือ mind ที่จับต้องไม่ได้ออกจากร่างกายหรือ body ที่เป็นวัตถุที่เราสัมผัสได้ เขาเชื่อว่าจิตใจซึ่งเป็นที่สิงสถิตของความคิด และจิตสำนึกสื่อสารกับร่างกายที่เป็นรูปธรรม ผ่านทางต่อมไพเนียล pineal gland ซึ่งเป็นอวัยวะเล็กๆ ที่อยู่ในสมองส่วนกลาง แม้ในปัจจุบัน ทฤษฎีเรื่องต่อมไพเนียลที่เป็นสะพานเชื่อมนี้ จะถูกหักล้างไปแล้วด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการถกเถียง และตั้งคำถามว่าจิตใจของเราคืออะไรกันแน่ และมันเชื่อมโยงกับสมองที่เป็นรูปธรรมได้ อย่างไรคำถามนี้ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประสาทวิทยาในปัจจุบัน และจากหลักการทางกายภาพนี้ก็นำมาสู่การค้นพบพลังงานที่ขับเคลื่อนสมอง ในศตวรรษที่ สิบแปด ลุยจิ กาวานี แพทย์ และนักฟิสิกส์ชาวอิตาลี ได้ทำการทดลองอันโด่งดังและน่าทึ่ง เขาได้นำขาของกบที่ตายแล้ว มาวางไว้ใกล้กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสถิต และพบว่ากล้ามเนื้อของมันเกิดการกระตุกได้ เหมือนมีชีวิต เหมือนกบกำลังเต้นรำด้วยพลังงานลึกลับ การทดลองนี้นำไปสู่การค้นพบครั้งสำคัญที่เรียกว่า ไฟฟ้าชีวภาพ Bioelectricity มันเปิดเผยว่าการทำงานของสมอง เส้นประสาท และกล้ามเนื้อ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่ของเหลว หรือลมหายใจ แต่มันเกี่ยวข้องกับกระแสไฟฟ้า แม้ในช่วงแรกจะมีการถกเถียงอย่างเผ็ดร้อนกับอเลสซานโดร โวลตา ผู้ประดิษฐ์แบตเตอรี่คนแรก ว่าไฟฟ้าที่เห็นนั้นมาจากตัวกบเอง หรือมาจากภายนอก แต่ท้ายที่สุด การค้นพบของกัลวานี ก็เป็นรากฐานสำคัญของความเข้าใจที่ว่า สมองของเราทำงานด้วยสัญญาณไฟฟ้า และเคมี ในยุคนี้เองที่สมองเริ่มเผยโครงสร้างให้มนุษย์เห็นชัดเจนขึ้น จากก้อนเนื้อที่ไร้ค่า กลายเป็นอวัยวะที่มีโครงสร้างซับซ้อน และเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันทำงานด้วยหลักการทางไฟฟ้า นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางเข้าสู่ภายใน เพื่อทำความเข้าใจสมองในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นทีละขั้นทีละขั้น เมื่อเราก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ สิบเก้า โลกแห่งวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การศึกษาเรื่องสมองก็ก้าวเข้าสู่ยุคของการค้นพบที่ปฏิวัติความเข้าใจของเราไปอย่างสิ้นเชิง นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเรียนรู้เรื่องโครงสร้างอีกต่อไป พวกเขาต้องการมองลึกไปกว่านั้น เพื่อทำความเข้าใจหน้าที่ของแต่ละส่วน และกลไกที่ขับเคลื่อนความคิดทั้งหมด ในยุคต้นศตวรรษที่ สิบเก้า มีแนวคิดที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ที่เรียกว่า Phrenology ซึ่งนำโดยฟรานซ์ โจเซฟ กาล แนวคิดนี้เชื่อว่า รูปทรงของกะโหลกศีรษะและปุ่มปมต่างๆ บนศีรษะของเราสามารถบอกถึงบุคลิกภาพความสามารถ หรือแม้กระทั่งนิสัยของบุคคลได้ เช่น ถ้ามีปุ่มตรงหน้าผากนูนออกมามาก อาจหมายถึงเป็นคนที่มีเหตุผลสูง หรือถ้ามีปุ่มด้านหลังศีรษะมาก อาจเป็นคนที่มีความรักบ้านสูง ลองจินตนาการถึงภาพผู้คนในยุคนั้น ที่ใช้มือคลำศีรษะของกันและกัน เพื่อวิเคราะห์ลักษณะนิสัย มันได้รับความนิยมอย่างมากในสังคม แม้ในที่สุดจะถูกพิสูจน์แล้วว่า ไม่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ ไม่มีหลักฐานรองรับ แต่ Phrenology ก็มีส่วนสำคัญอย่างหนึ่ง นั่นคือมันเป็นแนวคิดแรก ๆ ที่จุดประกายให้ผู้คนเริ่มคิดว่า สมองแต่ละส่วนอาจมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน ไม่ใช่เป็นเพียงก้อนเนื้อที่ทำงานรวมๆกันไป ซึ่งเป็นแนวคิดที่ถูกต้อง นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานแบบเฉพาะเจาะจงของสมอง ในศตวรรษที่ สิบเก้า ปอล โบรกา ศัลยแพทย์ชาวฝรั่งเศส ได้พบกับผู้ป่วยรายหนึ่งที่ไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำได้เลย พูดได้เพียงคำว่าแทนซ้ำๆเท่านั้น แต่เขากลับเข้าใจทุกสิ่งที่คนอื่นพูด หลังจากผู้ป่วยรายนี้ได้เสียชีวิตลง โบรกาได้ทำการชันสูตรสมอง และพบว่าสมองของผู้ป่วยมีรอยโรค หรือความเสียหายในบริเวณสมองซีกซ้ายด้านหน้า ซึ่งต่อมาเรียกว่า Broca's area นี่คือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่เชื่อมโยงพื้นที่เฉพาะในสมองเข้ากับความสามารถในการสร้างคำพูด ไม่นานนักในอีกฟากหนึ่งของยุโรป นักประสาทวิทยาชาวเยอรมันคาร์ล เวอร์นิเคอร์ ก็ได้พบผู้ป่วยที่มีอาการตรงกันข้าม ผู้ป่วยของเวอร์นิเคอร์สามารถพูดได้คล่องแคล่วแต่คำพูดของพวกเขามักจะไร้ความหมาย และที่สำคัญคือพวกเขาไม่เข้าใจสิ่งที่ได้ยินหรืออ่านเลย เมื่อทำการชันสูตร เวอร์นิเคอร์ก็พบรอยโรคในอีกบริเวณหนึ่งของสมองซีกซ้าย ซึ่งอยู่ด้านหลัง Broca's area และต่อมาถูกเรียกว่า Wernicke's area ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเข้าใจภาษา การค้นพบของโบรกาและเวอร์นิเคอร์ทั้งสองนี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงว่า สมองมีแผนที่ของการทำงานที่ชัดเจน และแต่ละส่วนมีบทบาทสำคัญที่ไม่เหมือนกัน นี่คือการเปิดประตูสู่ความเข้าใจในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ว่าความคิดและพฤติกรรมของเราเกิดขึ้นจากความร่วมมือของส่วนต่างๆ ในสมอง ในอีกฟากหนึ่งของการศึกษา มีบุคคลสำคัญผู้หนึ่งที่ได้เปิดเผยโลกอันน่าทึ่งภายในสมอง ในระดับที่ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซันติอาโก รามอน อีกาฮาว แพทย์และนักประสาทวิทยาชาวสเปน ได้ทำการปฏิวัติการมองเห็นโครงสร้างพื้นฐานของสมอง ในยุคนั้นการมองเห็นเซลล์สมองเป็นเรื่องยากมาก เพราะเซลล์เหล่านี้มีความซับซ้อนและมีกิ่งก้านสาขามากมาย แต่กาฮาวได้ใช้เทคนิคการย้อมสีเซลล์ที่เรียกว่า Golgi Stain ซึ่งพัฒนาโดยเพื่อนร่วมวงการ แล้วปรับปรุงจนสมบูรณ์แบบ ด้วยความอุตสาหะและความประณีตราวกับศิลปิน เขาสามารถมองเห็นเซลล์ประสาท นิวรอน ได้อย่างชัดเจน เป็นครั้งแรก เขาบรรยายภาพเซลล์ประสาทแต่ละตัวที่มีรูปร่างแปลกตา พร้อมกับกิ่งก้านสาขาที่แตกแขนงไปในทิศทางต่างๆ กาฮาวได้เสนอทฤษฎีเซลล์ประสาท Neuron Doctrine ที่ระบุว่าสมองไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด แต่ประกอบด้วยเซลล์ประสาทแต่ละตัวที่แยกออกจากกัน และเซลล์เหล่านี้สื่อสารกันผ่านช่องว่างเล็กๆ ที่เรียกว่า synapse คุณลองจินตนาการดูสิครับ การค้นพบนี้เป็นเหมือนการเปิดเผยว่า ป่าที่ดูหนาทึบนั้น แท้จริงแล้วประกอบด้วยต้นไม้แต่ละต้นที่เชื่อมโยงถึงกัน การค้นพบนี้พลิกโฉมความเข้าใจเรื่องสมองจากเดิมที่คิดว่าเป็นโครงสร้างเชื่อมโยงกันหมด Reticular Theory และทำให้กาฮาวได้รับรางวัลโนเบลในปี พันเก้าร้อยหก ทฤษฎีเซลล์ประสาทของกาฮาวยังคงเป็นรากฐานสำคัญของวิทยาศาสตร์ทางระบบประสาทสมัยใหม่จนถึงทุกวันนี้ เข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ ยุคที่เทคโนโลยีเริ่มเข้ามาช่วยไขความลับ ทำให้เราสามารถมองเห็นสมองในขณะที่มันทำงานได้ ฮันเบอร์เกอร์ได้ประดิษฐ์เครื่องมือที่สามารถวัดคลื่นไฟฟ้าในสมอง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Electroencephalography หรือ อี อี จี ได้เป็นครั้งแรก การค้นพบนี้ทำให้เราสามารถฟังการเต้นของความคิดได้ วัดคลื่นอัลฟา เบต้า ทีตา และเดลต้า ที่สัมพันธ์กับภาวะต่างๆ เช่น การตื่นตัว การผ่อนคลาย การนอนหลับลึก หรือแม้แต่ความผิดปกติของสมอง มันเป็นเหมือนการถอดรหัสภาษาของสมอง ผ่านสัญญาณไฟฟ้า ในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ โรเจอร์ สเปรีและไมเคิล แกสนิกา ได้ทำการศึกษาผู้ป่วยกลุ่มหนึ่ง ที่ได้รับการผ่าตัดเพื่อแยกสมองซีกซ้ายและขวาออกจากกัน ซึ่งเป็นการรักษาผู้ป่วยโรคลมบ้าหมูที่รุนแรง การผ่าตัดนี้ทำให้การสื่อสารระหว่างสมองสองซีกถูกตัดขาด และการทดลองของสเปรีและกาซานิกาก็เผยให้เห็นความจริงที่น่าทึ่ง คุณลองจินตนาการถึงผู้ป่วยรายหนึ่งที่สามารถใช้มือขวาที่ควบคุมโดยสมองซีกซ้าย ชี้ไปที่รูปกล้วยได้ แต่เมื่อถูกถามว่าเห็นอะไร กลับตอบว่าไม่เห็นอะไรเลย เพราะสมองซีกขวาเห็นแต่ไม่สามารถสื่อสารไปยังซีกซ้ายที่ควบคุมภาษาได้ การทดลองเหล่านี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า สมองแต่ละซีกมีหน้าที่และความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกัน เช่น สมองซีกซ้าย ถนัดเรื่องภาษาตรรกะและการวิเคราะห์ ในขณะที่สมองซีกขวา ถนัดเรื่อง อารมณ์ศิลปะ การรับรู้มิติสัมพันธ์และใบหน้า การค้นพบนี้ทำให้สเปอรี่ได้รับรางวัลโนเบลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และทำให้เกิดคำถามที่สำคัญว่า เรามีสองจิตสำนึกอยู่ในหัวเดียวกันหรือไม่ หรือสองซีกนี้คือเราที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้อย่างไร ในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ เทคโนโลยีได้ก้าวข้ามขีดจำกัดทำให้เราสามารถมองเห็นสมองที่ยังมีชีวิต และกำลังทำงานได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Computed Tomography หรือ ซี ที Scan เป็นเครื่องมือแรก ๆ ที่ใช้รังสี X สร้างภาพสมองแบบ สาม มิติ เหมือนการผ่าภาพสมองเป็นชิ้น ๆ เพื่อดูโครงสร้างภายใน ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ Magnetic Resonance Imaging หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ใช้สนามแม่เหล็กแรงสูง และคลื่นวิทยุสร้างภาพสมองที่ละเอียดและคมชัดยิ่งขึ้น สามารถแยกแยะเนื้อเยื่อสมองได้อย่างแม่นยำ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Functional Magnetic Resonance Imaging หรือ เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ คือการปฏิวัติวงการ เพราะ เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ ไม่ได้แค่เห็นโครงสร้าง แต่มันสามารถมองเห็นกิจกรรมของสมองได้ มันจะตรวจจับการไหลเวียนของเลือดในสมอง เมื่อเลือดไปเลี้ยงส่วนไหนมาก แสดงว่าส่วนนั้นกำลังทำงาน เราจึงสามารถเห็นได้ว่าสมองส่วนไหนกำลังคิด รู้สึก หรือทำสิ่งต่างๆ เทคนิคเหล่านี้เป็นเหมือนแว่นขยาย ที่ทำให้เรามองเห็นสมองขณะที่มันมีชีวิตและกำลังทำงาน ทุกความคิด ทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นในสมองของเรากำลังถูกบันทึกและศึกษาอย่างละเอียด การเดินทางกว่าร้อยปี จากการเข้าใจโครงสร้างสู่การไขความลับของหน้าที่ และการมองเห็นการทำงานภายใน ได้นำเราเข้าใกล้ความจริงของสมองมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนการค่อยๆ เปิดม่านที่ปกคลุมความลี้ลับของจักรวาลเล็กๆ ในตัวเรา ในยุคปัจจุบัน ด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ไม่หยุดยั้ง เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับสมองมากขึ้นกว่าเดิม อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ก็ยังคงมีปริศนาอีกมากมายที่รอการไข เหมือนการสำรวจจักรวาลที่ไม่เคยมีวันสิ้นสุด เราเคยคิดว่าความทรงจำอาจถูกเก็บไว้ในลิ้นชักใดลิ้นชักหนึ่งในสมอง แต่ปัจจุบันเราเข้าใจแล้วว่า ความทรงจำไม่ได้ถูกเก็บไว้ในที่ใดที่หนึ่งตายตัว แต่มันคือเครือข่ายของการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทที่ซับซ้อน ซึ่งจะถูกสร้างปรับเปลี่ยนและเสริมความแข็งแกร่งทุกครั้งที่เราเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เรายังเข้าใจความแตกต่างระหว่างความทรงจำระยะสั้นที่คงอยู่เพียงไม่กี่วินาที ความจำใช้งาน working memory ที่เราใช้ในขณะคิด และความทรงจำระยะยาวที่สามารถคงอยู่ได้ตลอดชีวิต และที่น่าสนใจคือ เราได้ค้นพบว่าสมองของเรานั้นสามารถสร้างความทรงจำที่ผิดพลาด false memory ขึ้นมาได้เอง หรือเปลี่ยนแปลงความทรงจำเดิมให้ผิดเพี้ยนไปจากความจริงได้ ซึ่งมีนัยยะสำคัญอย่างมากต่อการให้การในศาล หรือแม้กระทั่งความเข้าใจในประวัติศาสตร์ส่วนตัวของเรา นอกจากนี้การศึกษาโรคที่เกี่ยวกับความทรงจำที่รุนแรง อย่างโรคอัลไซเมอร์ Alzheimer's disease ก็ก้าวหน้าอย่างมาก เราเข้าใจกลไกบางส่วนที่ทำให้โปรตีนผิดปกติสะสมในสมอง และทำลายเซลล์ประสาททำให้ความทรงจำค่อยๆเลือนหายไป และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังเร่งวิจัยหายา และแนวทางการรักษาใหม่ๆ เพื่อหยุดยั้งความทรงจำที่กำลังถูกพรากไป เราเข้าใจแล้วว่า อารมณ์ของเราไม่ได้เกิดจากหัวใจที่บีบรัดอย่างที่เคยเชื่อ แต่มันเกิดจากสมอง โดยเฉพาะบริเวณที่เรียกว่าระบบลิมบิกหรือ limbic system ซึ่งเป็นกลุ่มของโครงสร้างสมองที่ทำงานร่วมกัน เพื่อควบคุมอารมณ์แรงจูงใจและความทรงจำ เราเริ่มเข้าใจบทบาทของสารสื่อประสาทต่างๆ หรือ neurotransmitters ที่เป็นเหมือนสารเคมีที่ส่งสัญญาณระหว่างเซลล์ประสาท โดปามีน สารแห่งความสุข แรงจูงใจ และรางวัล เมื่อสารนี้หลั่งออกมา เราจะรู้สึกดี เซโรโทนิน สารที่ส่งผลต่ออารมณ์ การนอนหลับ และความอยากอาหาร นอร์อะดรีนาลีน สารที่เกี่ยวข้องกับความตื่นตัว การตอบสนองต่อความเครียด ความสมดุลของสารเหล่านี้สำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพจิตของเรา เมื่อเกิดความผิดปกติก็อาจนำไปสู่ภาวะต่างๆ เช่น ภาวะซึมเศร้า depression และความวิตกกังวล anxiety ซึ่งเป็นโรคทางสมองและจิตใจที่กำลังเป็นที่เข้าใจมากขึ้นในปัจจุบัน และนำไปสู่การพัฒนายาและแนวทางการบำบัดที่ตรงจุดมากขึ้น แม้เราจะเข้าใจโครงสร้างและการทำงานของสมองมากมาย แต่คำถามที่ยังคงเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและยากจะเข้าถึงคือ จิตสำนึกหรือ consciousness คืออะไร ทำไมเราถึงรับรู้ถึงการมีอยู่ของตัวเอง ทำไมเราถึงมีประสบการณ์ส่วนตัว เรามองเห็นสีแดงได้ยินเสียงเพลง รู้สึกถึงความรัก สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรในสมอง มันคือคุณหรือฉันที่กำลังรับรู้โลกอยู่ตอนนี้ นักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อไขปริศนานี้ บางทฤษฎีเชื่อว่าจิตสำนึกเกิดจากการรวมข้อมูลจากสมองหลายส่วน บางทฤษฎีเชื่อว่ามันเป็นคุณสมบัติที่เกิดขึ้นเองเมื่อระบบซับซ้อนถึงขีดสุด และบางทฤษฎีก็ยังคงมองว่ามันเป็นสิ่งที่เหนือกว่าการทำงานของสมองทางกายภาพ เรายังมีคำถามสำคัญที่เกี่ยวข้องกับจิตสำนึกอีกอย่างคือ มนุษย์มีเจตจำนงเสรีหรือ free will จริงหรือ หรือทุกการกระทำของเราเป็นเพียงผลลัพธ์ของปฏิกิริยาเคมีไฟฟ้า ในสมองที่ถูกกำหนดไว้แล้ว นี่คือคำถามที่ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับตัวตนและอิสระของมนุษย์ เราเคยเชื่อว่าเมื่อสมองโตเต็มที่แล้ว จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีก แต่ปัจจุบันเรารู้แล้วว่าสมองของเรามีความสามารถอันน่าทึ่งในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างและหน้าที่ได้ตลอดชีวิต ซึ่งเรียกว่าความยืดหยุ่นของสมอง หรือ neuroplasticity คุณลองจินตนาการถึงสมองของนักดนตรี ที่พื้นที่ควบคุมนิ้วมือจะใหญ่ และซับซ้อนกว่าคนทั่วไป หรือสมองของคนตาบอดที่สูญเสียการมองเห็น อาจนำพื้นที่ประมวลผลการมองเห็น มาใช้ในการประมวลผลการได้ยินหรือสัมผัสแทน ความยืดหยุ่นนี้ทำให้สมองสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ หรือโรคหลอดเลือดสมอง และปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในชีวิตได้ มันคือความหวังในการฟื้นฟูสมองที่เสียหาย และศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด ที่เราสามารถพัฒนาสมองของเราได้ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในปัจจุบันทำให้เราสามารถเชื่อมต่อสมองเข้ากับอุปกรณ์ภายนอกได้ เปิดประตูสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่าเทคโนโลยีประสาท หรือ Neurotechnology อย่างเช่น Brain Computer Interface หรือการเชื่อมต่อสมองกับคอมพิวเตอร์ ที่ช่วยให้ผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตสามารถควบคุมแขนขาเทียมได้ด้วยความคิด หรือสามารถพิมพ์ข้อความบนหน้าจอได้เพียงแค่จินตนาการ นี่คือการคืนความหวังให้กับผู้พิการจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีโครงการวิจัยระดับโลกที่พยายามจำลองสมองด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อทำความเข้าใจการทำงานที่ซับซ้อนของมัน ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ที่มีความใกล้เคียงกับสมองมนุษย์มากขึ้น และอาจนำมาซึ่ง เอ ไอ ที่มีความสามารถเหนือจินตนาการ แต่ความก้าวหน้าเหล่านี้ก็มาพร้อมกับคำถามเชิงจริยธรรม เมื่อเราสามารถเข้าถึงและควบคุมสมองได้มากขึ้น เราควรทำได้แค่ไหน การเพิ่มประสิทธิภาพสมองด้วยเทคโนโลยีจะเป็นอย่างไร การบันทึกหรือถ่ายโอนความทรงจำจะเป็นไปได้หรือไม่ในอนาคต ทั้งหมดนี้คืออนาคตที่กำลังมาถึง และเราต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับคำถามเหล่านี้ ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยังคงค้นคว้าด้วยเครื่องมือที่ล้ำสมัย เพื่อไขปริศนาของสมอง อวัยวะที่ซับซ้อนและน่าอัศจรรย์ที่สุดในจักรวาล การเดินทางยังคงดำเนินต่อไป จากก้อนเนื้อที่ถูกทิ้งอย่างไม่แยแสในอดีต สู่ศูนย์กลางของทุกสรรพสิ่งที่เราเป็นในวันนี้ ประวัติศาสตร์ของสมองคือ ประวัติศาสตร์แห่งความพยายามอันไม่สิ้นสุดของมนุษย์ ในการทำความเข้าใจตัวเอง การเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของการมีชีวิต เราได้เดินทางผ่านยุคแห่งความไม่รู้ที่ไร้เข็มทิศ สู่การเปิดเผยโครงสร้างที่ซับซ้อน การสำรวจกลไกไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนทุกความคิด การค้นพบหน้าที่เฉพาะส่วนที่ทำให้เราเป็นเรา และในที่สุดการมองเห็นสมองขณะที่มันมีชีวิต และกำลังถักทอเรื่องราวแห่งการดำรงอยู่ของเราในทุกๆวินาที แต่ถึงแม้จะมีความก้าวหน้าอย่างมหาศาล สมองก็ยังคงเก็บงำความลับไว้อีกมากมาย มันคือจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด ที่ยังคงรอการสำรวจ รอคำตอบของคำถามที่ยังค้างคาใจ และพร้อมที่จะเผยความจริงใหม่ๆ ให้เราได้ประหลาดใจอยู่เสมอ การทำความเข้าใจสมอง ไม่ใช่เพียงแค่การเข้าใจกลไกทางชีววิทยาที่ซับซ้อน แต่มันคือการเข้าใจความเป็นมนุษย์ เข้าใจว่าเราคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร เรียนรู้อย่างไร และทำไมเราถึงเป็นเราในวันนี้ และนี่คือการเดินทางที่จะยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ตราบเท่าที่มนุษย์ยังคงมีความอยากรู้ ยังคงตั้งคำถาม และยังคงหลงไหลในความลี้ลับของจักรวาลเล็กๆ อันยิ่งใหญ่ ที่ซ่อนอยู่ในกะโหลกศีรษะของเรา